สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งวันนี้จะมา ทำการเปลี่ยนซีลกระบอกบุ้งกี๋นะครับ เครื่องจักรตัวนี้ก็เป็น Cat E 200B เปลี่ยนซีลกระบอกบุ้งกี๋เนื่องจากว่าน้ำมันรั่วเยอะ ก็จะ ขั้นตอนก็จะเริ่มจากอันดับแรกนะครับ ก็คือถอดสลัก ไฟบุ้งกี๋นี่ออกก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ จะทำการแยกส่วน ดึงแกนออกมา โอเค อันนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนแรก ครับผม อันดับต่อมานะครับ ก็คือจะต้อง ถอดน็อตหกเหลี่ยม อันนี้ครับเป็นรุ่นนี้จะเป็นหกเหลี่ยม ใช้หกเหลี่ยมเบอร์14นะครับ
ท่านตั้งแต่ผมข้างบ้านแล้ว
หกเหลี่ยมเบอร์14ตอนนี้ได้ลูกพี่ใหญ่ครับ โอ้รูดพี่รูด ตอนนี้แน่นจัดครับ ครับผมเนื่องจากน็อต เก่าแก่มากนะครับ ตอนนี้ <laughs> หัว รูดกลมไปหมดแล้วครับ อันนี้ได้พี่เขียว นายช่างใหญ่ครับ มาช่วยจัดการให้วันนี้ ผมก็ไม่ทำอะไรครับแผนกชี้เป้าแล้วก็ถ่ายวิดีโอเหมือนเดิม <laughs> โอเคครับอันดับที่2ก็คือต้องเอาน็อตรอบๆตรงนี้ออกให้หมดนะครับ
น็อตปลา
เดี๋ยวรอดูตอนที่3ต่อไปครับผม เป็นหกเหลี่ยมเบอร์14ครับสำหรับรุ่น Cat E 200B เอาละครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่3หลังจากเราถอดน็อตล็อกออก อ้าวนะครับตอนนี้ก็ ยกลงมาแล้วครับ เอาแกนแล้วก็ฝาลงมาด้วยกัน นี่ออเปอเรเตอร์ใหญ่ครับ ใส่แว่น <laughs> เอาเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนที่4ต่อไปนะครับผม โอเคนี่หน้าตาครับ ครับอันนี้ก็เป็น หน้าตา อันนี้เขาเรียกฝาครับอันนี้ ลูกสูบ ตอนนี้จุดประสงค์เราก็จะเอาน็อตตัวใหญ่นี้ออกแล้วครับถึงจะเอาลูกสูบตัวที่2นี้ออกได้เพื่อจะมาเปลี่ยนซีล ตัวที่3ที่อยู่ที่ฝานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกน็อตตัวใหญ่มาให้ มีการคลายนะครับล็อกคลายเป็นการป้องกัน โอเคนะครับ ครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์ในการถอด <laughs> ดูขนาดนะครับอันนี้เป็นแจ
ตัวใหญ่
เราล็อกท้ายไว้แล้วก็อันนี้เป็นงานสนามครับ แจตัวใหญ่ ค้อนตีลงมา ตอนนี้ผ่านกระบวนการตีแล้วถอดออกมาให้ดูครับหน้าตาเป็นยังไง อ้าวครับนี่ก็เป็นโครงสร้างภายในนะครับ ที่เขาว่าซีลกระบอกซีลกระบอกนี่แหละครับ เห็นว่ามีอยู่3ชั้นอันนี้กันฝุ่น ชั้นที่1ชั้นที่2ฮะ นี่แหละครับหน้าตาข้างในที่ว่าเปลี่ยนซีลกระบอกซีลกระบอกก็เปลี่ยนตรงนี้แหละครับ จุดประสงค์ที่ถอดทั้งหมดนี่ก็เพื่อจะมาเปลี่ยนซีล3ชั้นนี่แหละครับ โหดไม่โหดก็ดูเอาเอง <laughs> หน้าที่ก็คือไอ้ซีลตัวนี้แหละครับ มันจะกอดอยู่กับแกนนะครับ เวลาน้ำมันมาดันปุ๊บ ช่องนี้เป็นช่องน้ำมันเข้าไปครับ ก็จะป้องกันไม่ให้น้ำมันรั่วออกมาข้างนอก ถ้าซีลหรือว่าโอริงหมดอายุ น้ำมันก็จะรั่วออกที่ขอบแกนนะครับ
ไม่เอาหรอกไม่ได้เพียงบาง
ขั้นตอนต่อไปก็จะได้ถอดเอา ซีลตัวเก่าออกนะฮะแล้วก็จะได้ใส่ซีลตัวใหม่เข้ามา ลูกพี่ขอลูกสูบหน่อย
กระดาษ
อันนี้เป็นหน้าตาของลูกสูบ
ที่นี่นะ
นี่แหละครับลูกสูบกระบอกครับ เป็นกลมๆอย่างนี้นะครับสำหรับ Cat E 200B ก็จะเห็นว่ามีร่องซีลอยู่5นะฮะ มีไฟเบอร์หัวท้าย2ตรงนี้จะเป็นซีล ทุกตัวก็ช่วยกันนะครับเป็นตัว รับน้ำมัน ให้แกนยืดเข้ายืดออกได้ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้แล้วครับแล้วก็จะเปลี่ยน ซีลแล้วก็ใส่กลับคืนเข้าไปขั้นตอนย้อนกลับไปขั้นตอนที่1ครับผม เอามาแล้วครับตอนนี้ถึงขั้นตอนการประกอบโอ้โหวันนี้ร่วมแรงร่วมใจ <laughs> มีแต่ระดับเซียนๆครับ1 2 3 4 5 6 <laughs> ระดับนายช่างใหญ่ทั้งนั้นครับ ไม่มีคำว่าช่างเล็กครับวันนี้ โอเคครับตอนนี้กำลัง ประกอบกระบอกเข้าไป ขั้นตอนก็ย้อนกลับคืนแค่นั้นเอง ครับเดี๋ยวใส่น็อตดูดเข้าไปเลยลูกพี่เพราะว่ายางโอลิงตัวนอกมันแน่นเฉยๆ โอเคนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็ประกอบย้อนคืนใส่ฝาเข้าไปแล้วก็ใส่น็อต ขันน็อตแล้วก็ต่อท่อทาง
ฮอดไสแล้วฮอดบ้านนาไป
แต่เครื่องยังติดไม่ได้นะครับ พอดีเครื่องมีปัญหา
โอเค โอเค
แก้รั่วน้ำมันเครื่องรั่ว ก็เลยตรงนี้ก็ต้องพอตรงนี้ไว้ก่อน
เหลืออีก 5 นาทีรถจะออกอะนะ
ขั้นตอนการถอดประกอบซีลกระบอกก็จะประมาณนี้แหละครับ
รถออกก่อน
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ
โอ้ หมอจะอยู่ในกฎพนายาว
ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
เร็ว